พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน สัปดาห์ที่ 25 เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากหนังสือประกาศกอาโมสบทที่ 8 ข้อ 4 ถึง 7 จงฟังเถิด ท่านทั้งหลายที่เหยียบย่ำคนขัดสน และทำลายคนยากจนของแผ่นดิน จงฟังถ้อยคำนี้เถิด ท่านพูดว่า เมื่อไรวันต้นเดือนจะผ่านไป เราจะได้ขายข้าว เมื่อไรวันสับบาโตจะพ้นไป เราจะได้นำข้าวสาลีออกขาย เราจะทำถังตวงข้าวให้เล็กลง ทำให้ตุ้มเชเคลใหญ่ขึ้น ใช้ตาชั่งโกงน้ำหนัก เราจะได้ใช้เงินซื้อคนจน และใช้รองเท้าสานคู่หนึ่งซื้อคนขัดสน เราจะขายแม้กากข้าวสาลี องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสาบานต่อศักดิ์ศรีของยาโคบว่า เราจะไม่ลืมการกระทำของเขาเลย บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงทิโมธีฉบับที่ 1 บทที่ 2 ข้อ 1 ถึง 8 ลูกที่รักยิ่ง ในขั้นแรกนี้ ข้าพเจ้าขอร้องให้วอนขอ อธิษฐานอ้อนวอนแทน และขอพระคุณพระเจ้าเพื่อมนุษย์ทุกคน เพื่อกษัตริย์และเพื่อผู้มีอำนาจ เราจะได้มีชีวิตที่สงบสุขราบรื่น เป็นชีวิตที่มีเกียรติด้วยความเคารพรักพระเจ้า การกระทำเช่นนี้เป็นการกระทำที่ดีงาม และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าพระผู้ไถ่ของเรา พระองค์มีพระประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอดพ้น และรู้ความจริงที่สมบูรณ์ ทั้งนี้เพราะมีพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว และพระเจ้ากับมนุษย์ก็มีคนกลางแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งเป็นมนุษย์คนหนึ่งคือพระคริสต์เยซู ผู้ทรงมอบพระองค์เป็นค่าไถ่สำหรับมนุษย์ทุกคน การมอบพระองค์ดังกล่าวนี้คือการเป็นพยานยืนยัน ที่ทรงให้ไว้ตามเวลาที่กำหนด และข้าพเจ้าก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ประกาศการเป็นพยานยืนยันนี้ เป็นอัครสาวก เป็นผู้สอนคนต่างชาติเรื่องความเชื่อและความจริง ข้าพเจ้ากำลังพูดความจริงมิได้พูดความเท็จ ข้าพเจ้าปรารถนาให้บุรุษ ยกมือที่บริสุทธิ์ขึ้นอธิษฐาน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด อย่าให้มีความโกรธหรือการโต้เถียงใดๆระหว่างกัน บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่ 16 ข้อ 1 ถึง 13 เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์อีกว่า เศรษฐีผู้หนึ่งมีผู้จัดการดูแลผลประโยชน์คนหนึ่ง มีผู้มาฟ้องว่า ผู้จัดการคนนี้ผลาญทรัพย์สินของนาย เศรษฐีจึงเรียกผู้จัดการมาถามว่า เรื่องที่เราได้ยินเกี่ยวกับเจ้าเป็นอย่างไร จงทำบัญชีรายงานการจัดการของเจ้า เพราะเจ้าจะไม่ได้เป็นผู้จัดการอีกต่อไป ผู้จัดการจึงคิดว่า ฉันจะทำอย่างไร นายจะไล่ฉันออกจากหน้าที่ผู้จัดการแล้ว จะไปขุดดินก็ทำไม่ไหว จะไปขอทานก็อายเขา ฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำอย่างไร เพื่อว่าเมื่อฉันถูกไล่ออกจากหน้าที่ผู้จัดการแล้ว จะมีคนรับฉันไว้ในบ้านของเขา เขาจึงเรียกลูกหนี้ของนายเข้ามาทีละคน ถามคนแรกว่า ท่านเป็นหนี้นายข้าพเจ้าเท่าไร ลูกหนี้ตอบว่า เป็นหนี้น้ำมันมะกอก100 ถัง ผู้จัดการจึงบอกว่า นำใบสัญญาของท่านมา นั่งลงเร็วๆ เขียนแก้เป็น50 ถัง แล้วเขาถามลูกหนี้อีกคนหนึ่งว่า แล้วท่านล่ะเป็นหนี้อยู่เท่าไร เขาตอบว่าเป็นหนี้ข้าวสาลี100 กระสอบ ผู้จัดการจึงบอกว่า เอาใบสัญญาของท่านมา แล้วเขียนแก้เป็น80 กระสอบ นายนึกชมผู้จัดการทุจริตคนนั้น ว่าเขาทำอย่างเฉลียวฉลาด ทั้งนี้ก็เพราะบุตรของโลกนี้มีความเฉลียวฉลาดในการติดต่อกับคนประเภทเดียวกัน มากกว่าบุตรของความสว่าง ดังนั้น เราบอกท่านทั้งหลายว่า จงใช้เงินทองของโลกอธรรมนี้เพื่อสร้างมิตรให้ตนเอง เพื่อว่า เมื่อเงินทองนั้นหมดสิ้นแล้ว ท่านจะได้รับการต้อนรับสู่ที่พำนักนิรันดร ผู้ที่ซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กน้อย ก็จะซื่อสัตย์ในเรื่องใหญ่ด้วย ผู้ที่ไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กน้อย ก็จะไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าท่านไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องเงินทองของโลกอธรรมแล้ว ผู้ใดจะวางใจมอบสมบัติแท้จริงให้ท่านดูแลเล่า ถ้าท่านไม่ซื่อสัตย์ในการดูแลทรัพย์สมบัติของผู้อื่น ผู้ใดจะให้ทรัพย์สมบัติของท่านแก่ท่าน ไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ เขาจะชังนายคนหนึ่งและจะรักนายอีกคนหนึ่ง เขาจะจงรักภักดีต่อนายคนหนึ่ง และจะดูหมิ่นนายอีกคนหนึ่ง ท่านทั้งหลายจะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระราชทานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ สุขสันต์วันพระเจ้าครับท่านผู้ฟัง สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 25 ในเทศกาลธรรมดา พระศาสนาจักรนำพระวรสารโดยนบุลูกาในบทที่ 16 มาให้เราได้รำพึงกัน เนื้อหาต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ที่พูดถึงเรื่องบิดากับบุตรสองคน บุตรคนเล็กผลาญทรัพย์สมบัติของบิดา ส่วนในสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของอีกบุคคลหนึ่ง ที่ผลาญทรัพย์สินของนาย เขาเป็นผู้จัดการทรัพย์สิน เรามักเรียกเขาว่าผู้จัดการที่ไม่ซื่อสัตย์ แต่ผู้อธิบายพระคัมภีร์บางท่านตั้งข้อสังเกตว่า ในตัวบทภาษากรีกเขาเรียกผู้จัดการคนนี้ว่า ผู้จัดการความอยุติธรรม ไม่ใช่ผู้จัดการที่ไม่ยุติธรรม หรือไม่ซื่อสัตย์ ดังนั้นโฟกัสจึงไม่ได้อยู่ที่ความไม่ซื่อสัตย์ของผู้จัดการ แต่อยู่ในการจัดการทรัพย์สิน ที่ได้มาอย่างไม่ซื่อสัตย์มากกว่า อุปมาบทนี้เป็นอุปมาชวนคิด กล่าวคือผู้จัดการต้องตกงาน เนื่องจากถูกกล่าวหาว่าผลาญทรัพย์สินของนาย ความหมายของการผลาญทรัพย์สินก็คือ เขาแก้บัญชีลูกหนี้ของนาย โดยลดทอนหนี้ให้น้อยกว่าที่ปรากฏ โดยปกติเจ้าของต้องได้ผลิตผลอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง ของผลิตผลที่เก็บรวบรวมไว้ ได้ตลอดปี ผู้จัดการมีหน้าที่รวบรวมผลผลิตส่งให้เจ้านายของตน แต่ผู้จัดการในเรื่องเล่ากลับไปอยู่ฝ่ายชาวนา หรือชาวสวน คนที่เป็นหนี้น้ำมันมะกอก100ถัง ก็แก้เป็น50ถัง คนที่เป็นหนี้ข้าวสาลี100กระสอบ ก็เขียนแก้เป็น80กระสอบ คำถามก็คือเขาเป็นผู้จัดการที่ไม่ซื่อสัตย์หรือเขาเป็นผู้จัดการทรัพย์สินที่ได้มาอย่างไม่ซื่อสัตย์กันแน่ เขาจัดการทรัพย์สินที่ได้มาอย่างไม่ถูกต้อง ไม่ยุติธรรม อุปมาจบลงด้วยบทสอน3บท ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญสำหรับอ่านคำอุปมาเรื่องนี้ บทสอนบทแรกคือ จงใช้ความร่ำรวยที่เกิดจากความไม่ซื่อสัตย์ หรือความอยุติธรรมเพื่อสร้างมิตร เพื่อว่าเมื่อความร่ำรวยนี้ผ่านพ้นไปแล้ว เขาจะมีเพื่อนต้อนรับเขา บทเรียนที่สองถ้าหากท่านเป็นคนซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย ท่านก็ซื่อสัตย์ในสิ่งใหญ่โตด้วย ถ้าท่านไม่ซื่อสัตย์ในการจัดการทรัพย์สิน ท่านคิดว่าพระเจ้าจะให้ท่านจัดการทรัพย์สินนิรันดรหรือ บทเรียนที่สาม รับใช้นายสองคนในเวลาเดียวกันไม่ได้ ไม่สามารถรับใช้พระเจ้าและมัมโมน ซึ่งแปลว่าความร่ำรวย ในเวลาเดียวกันได้ ต้องเลือก จะรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า หรือเงินตรา ใครจะให้ความมั่นใจมากกว่ากัน ผู้ที่ไม่สละสิ่งที่ตนมีก็เป็นสิทธิ์ของพระเยซูเจ้ามิได้ ในการเลือกติดตามพระเยซูเจ้าก็ต้องมีความฉลาด เพื่อเอาชนะเทพเจ้าจอมปลอมของเรา ก็ต้องมีความฉลาด ด้วยเหตุนี้บทอ่านที่หนึ่ง จึงนำตัวบทจากหนังสือประกาศกอาโมส ที่พูดต่อต้านบรรดาพ่อค้าที่ไม่ซื่อสัตย์ ท่านประกาศกโจมตีบุคคล ในลักษณะคล้ายกับเศรษฐีในบทอุปมา เขาเป็นคนที่แสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ซื่อสัตย์ เขาไม่ใช่ผู้จัดการ พระเยซูเจ้าทรงชมเชยผู้จัดการเพราะ เขารู้จักใช้เงินเพื่อได้เพื่อน อาโมสเยาะเย้ยพ่อค้าที่เอาศาสนาบังหน้าพูดว่า เมื่อไรเล่าวันต้นเดือนจะผ่านไป เราจะได้ขายข้าว เมื่อไรเล่าวันสะบาโตจะพ้นไป เราจะได้นำข้าวสาลีออกขาย เราจะทำถังตวงข้าวให้เล็กลง ทำให้ตุ้มเชเคลใหญ่ขึ้น ใช้ตาชั่งโกงน้ำหนัก ประกาศกอาโมส มีชีวิตอยู่ก่อนสมัยพระเยซูเจ้าประมาณ700ปี ประณามความคิดที่เอาศาสนากับเรื่องการคอร์รัปชัน มารวมกัน น่าเสียดายที่สิ่งเหล่านี้ ยังปรากฏให้เห็นในทุกวันนี้ พระเยซูเจ้าทรงเชื้อเชิญให้มีความฉลาด ในการใช้ทรัพย์สิน ส่วนบทอ่านที่สองเป็นจดหมายถึงทิโมธีศิษย์ของเปาโล ท่านแนะนำให้ภาวนาเพื่อทุกคน เพื่อกษัตริย์ เพื่อผู้มีอำนาจปกครอง เพื่อพวกเขาจะได้บรรลุถึงซึ่งความรอดพ้น พระเจ้าทรงปรารถนาให้มนุษย์ทุกคนได้รอด และบรรลุถึงความจริง การยืนยันว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงปรารถนาให้ทุกคนได้รอด มิได้หมายความว่าทุกคนจะรอด นักบุญเปาโลจึงเชื้อเชิญให้อธิษฐานภาวนาเพื่อทุกคนจะได้รับความรอดพ้น และประกาศแก่ทุกคนให้รับรู้ถึงความปรีชาฉลาด ที่จะยอมรับความรอด ทุกคนได้รับโอกาส พระเป็นเจ้าทรงปรารถนาให้ทุกคนยอมรับโอกาสนั้น เราก็หวังเช่นนั้น แต่ความจริงไม่ใช่เช่นนั้นโดยอัตโนมัติ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องรู้จักใช้ สิ่งที่ตนมีบนแผ่นดินนี้ อย่างดีเพื่อแสวงหาทรัพย์สมบัตินิรันดร ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน